ใครที่อยากได้ของขวัญปีใหม่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลหรือให้ผู้ใหญ่นะฮะ หรือว่านำพระเข้าบ้านนะครับ นี่ พระสุโขทัยองค์นี้นะครับ สวยงามมากๆนะฮะ มาชมที่ร้านได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปสุโขทัยนะครับ
แสดงว่าเขาไปเปิดฝาห้อง
องค์นี้นะฮะหน้าตัก 9 นิ้วนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ พระพุทธสุโขทัยนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ จังหวัดสร้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ มีตาจังหวัดสุโขทัยนะครับ ปี 39 นะครับ นี่ครับ ออกพร้อมพ่อขุนรามคำแหงนะฮะ นี่สวยๆเลยนะ หลวงปู่โถมปลุกเสกด้วยนะครับ องค์นี้ นี่ครับ
พี่องค์นี้
สวยๆนะฮะ
พี่องค์นี้ถามว่า
ผิวแบบนี้นะครับ หน้าตัก 9 นิ้วนะครับ ไม่ถึงหมื่นครับองค์นี้ท่านใดสนใจนะฮะ
ปกติแล้ว
<coughs> ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ
ตอนไม่เขียนหนังสือ
พระศกก้นหอยนะฮะเกศเปลวเพลิงแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ
จำได้เนี่ยถาม
เป็นปางมารวิชัยนะฮะนี่สวยๆนะใครสนใจสอบถามได้นะครับองค์นี้